ชุดแบบมาชม sunset เขาเรียกว่าอะไรคุกคามเรานิดหน่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าใครแบบ ไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ ดูซ้ายดูขวาให้ดี
ไม่เคยตายอยากติดตอน
เฮ้ยเราติดค่ะ
แป๊บนึงติดตามไม่
เดี๋ยวฮัลโหลกับวันที่ 3 ค่ะ ตอนนี้8โมงนิดๆแล้ว รอรถมารับ เพราะว่าวันนี้เราจองทริป สี่เกาะกับทะเลแหวกไป ออกเรือแล้วค่ะทุกคน เราอยู่ที่ไล่เลกันแล้ว
Like dancing.
ทริปนี้คนไม่เยอะ
Let's go.
อันนี้คือไล่เล อันนี้คือพี่ไกด์ของเรา ที่ไล่เลสวยมาก อากาศดี
Okay, you want to walk with me to the
Okay.
1 hour 20 minutes?
We are now walking to Phra Nang Cave. This the entrance to Phra Nang Cave. ช่วยด้วยค่ะ กล้อง memory card เต็ม อันนี้ก็จะต้องเป็นคุณภาพจากกล้องมือถือ Now we are at Phra Nang Cave. There it is. ค่ะ คือน่าจะเป็นศาลพระนางก็คือที่นี่เขามีตำนานเช่นไหมว่ามีประหลัดขิกเยอะมากนะคะ ก็คือมีตำนานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คุยกับพี่ไกด์มาแล้วตำนานของที่นี่ก็คือ มีสองตายายอะค่ะ มาขอพรกับพญานาคก็ฝั่งนู้นก็จะมีศาลพญานาคอยู่นะคะ ว่าขอให้มีลูกเนาะทีเนี้ย เราก็แบบขอว่าถ้าตัวเองมีลูกอะจะให้แต่งงานกับลูกพญานาค ทีนี้พอพระนางอะค่ะ เป็นที่เป็นลูกสาวอะโตขึ้นมา ก็ได้ไปรักกับคนแบบในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะแต่งงานกันทีเนี้ยพญานาครู้ว่าก็เลยโกรธว่าแบบเฮ้ยทำไมผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทำลายงานแต่งเนาะ เอกตรงโน้นอันนั้นนะคือแบบ เป็นเกาะหรืออะไรเงี้ย ขันหมากเกาะไก่เกาะปอดักอะไรเงี้ยต่างๆนะ ก็คือเสกแบบ ทุกอย่างอะให้แบบกลายเป็นหินกลายเป็นผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแล้วก็เสกพระนางให้อยู่ที่ถ้ำนี้ด้วย คนก็ จะนิยมมาขอพรเรื่องลูกกันนะคะ ก็เนี่ยพอสมหวังเขาก็จะเอาปลัดขิกอะไรอย่างเงี้ยมาทาถัดจาก ศาลพระนางตรงนี้ก็จะเป็น ศาลพญานาคนะคะเราที่ไล่เลคนก็แบบ มาปีนผากันน่ะ มีจูหีไปหมด ตอนนี้เรามาถึง เกาะปอดะแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของ เกาะปอดะ เอ้ยน้ำมันก็แยกเป็นสองสีอยู่นะ ตรงนั้นน่ะ เกาะไก่แล้วนะคะ Chicken Island. The I need of the chicken the body แล้วทะเลแหวกว้าวขึ้นแรงนี่นะคะ ทะเลแหวกเราเพิ่งลงมาจากเรือ คือมันยังแหวกไม่มากแต่แบบประมาณนี้มันก็สวยดีนะ อันนั้นคือเรือของเรานักท่องเที่ยวสาวท่านหนึ่ง สวยนะทะเลแหวกแต่ว่าคนมันเยอะอ่ะดูดิ คนเยอะไปหน่อย ช่วงนี้ต้องพึ่งกล้องมือถือไปก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ลุคของเราอันนี้เอาฟิตนะคะ เดี๋ยว ไป ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกัน แล้วก็หาอะไรกิน ตามสูตรนะคะพอเรามาถึงที่ Into the Forest นะคะ เป็นคาเฟ่ คือขับรถมาเป็น ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นทางเข้าลืมบอกอันนี้กล้องฉันกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าไปซื้อ SD card นะเอ้ยบรรยากาศดูดีนะ เดี๋ยวขอลองเข้าไปหน่อย นั่งตรงไหนได้บ้างนะ คือมีสั่งน้ำไปเป็น ไอซ์โกโก้นะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายกรุบกริบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาข้าวกินกัน ทีนี้บรรยากาศในร้านก็คือดีเลยนะ ตอนนี้ก็คือไม่มีคนแล้วอะ ด้วยความที่แบบ ก็เย็นแล้วอะเนาะ ดูสิ ภูเขาลูกนั้น ก็นี่ มีที่ให้นอน คือเป็นไฟมัน อันใหญ่มาก เขาทำเร็วนะที่เนี่ย อาจจะเพราะไม่มีคนมั้งไม่มีใครในร้านเลย ตอนนี้ก็คือแบบว่า แหวน <laughs> จากที่คาเฟ่ Into the Forest นะคะ มา จนถึงอ่าวนางแล้วเรียบร้อย แล้วแบบตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตก เราคืออันนี้คือชุดแบบมาชม sunset อ่ะ ก็ต้องชุดนี้ปะเธอ Oh my gosh, look at this. Look at that. Everybody is enjoyed the sunset. Wow. คืนนี้เราพามากินวังทรายซีฟู้ดนะคะ เป็นร้าน ดังของอ่าวนาง ตอนนี้เราอยู่กันในร้านแล้วนะ สั่งอาหารไปแล้ว แล้วคือแบบ เอ๊ะ มีการเปลี่ยนชุดเกิดขึ้นค่ะ ผีสาวช่วยด้วย มีคนเปลี่ยนชุด ยำรวมมิตรทะเลมาแล้วมันเยอะมาก กูจะกินหมดไหมคะ เพราะกินข้าวมาแล้ว แล้วก็มีข้าวสวย ว้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ น้ำพริกกุ้งเสียบ คือมันมา portion ใหญ่นะ เฮ้ย ยังอิ่มเฟรนช์ฟรายเมื่อกี้อยู่เลยอะ portion มันใหญ่มากๆจริงๆอะ นี่สาหร่ายพวงองุ่นกับน้ำพริกกุ้งเสียบใหม่ๆทุกคน ชิมก่อน สาหร่ายมันจะกรึบๆมาก ส่วนน้ำพริกกุ้งเสียบอ่ะ มันจะเค็มๆ เค็มนำเลยเพราะเป็นกุ้ง แล้วก็ มีเผ็ดๆนิดนึง อันนี้หมึกใหญ่ๆเป่งๆมากๆ อันนี้ยำซีฟู้ดนะคะ รวมมิตร ก็คือ เปรี้ยวนำ อันนี้สั่งแบบเผ็ดๆเลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ แต่เปรี้ยวนำเป็นรสชาติยำที่ดีเลยอ่ะ โอเคอ่ะ อันนี้กับถั่วพูนะ ดูดิปลาทอด ปลาทอดในยำอ่ะ ก็ใหญ่อยู่ อร่อยเลย happy ก็สมที่เป็นร้านดังเนาะร้านเขาใหญ่มากที่นั่งแบบ เยอะไม่เบียดเสียด เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือบอกเยอะมาก แต่ทำไม กินเรียบ ข้าวก็หมด งงมาก เมื่อกี้บ่นว่าเยอะ แต่แบบปากบ่นเยอะ แต่กระเพาะคือทำไม กระเพาะเหล็ก อีกครั้งแล้วสินะที่ต้องอยู่ในสภาพ งูเหลือมอิ่มหมา ฉันเป็นงูเหลือมอิ่มหมาอีกแล้วทุกคืนเลย กินข้าวเสร็จก็ มานั่ง รับลมทะเล แล้วก็รู้สึกว่า สนุกจัง การมาเที่ยวคนเดียวมันแบบดีจังเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบเป็นการเคลื่อนไหวที่สงบนิ่งอ่ะ คนคือกลับมาแล้ว จากแบบที่ไปนั่งริมทะเลเมื่อกี้ ขอเล่าอะไรให้ฟังหน่อย มันเป็นความแบบ ตกใจอ่ะ คืออยากนั่งริมทะเลใช่ไหมตอนคืนแล้วก็แบบอยากสูดอากาศชมวิวอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็มีเหมือนเราก็เห็นแหละว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ เดินผ่านหลังแล้วเขาก็ไปแบบยืนอยู่ตรงต้นไม้เยื้องๆเรา แล้วเขาก็แบบ มองเราอะหันมามองบ่อยมากอะไรเงี้ย นี่ก็แบบ นี่ก็แบบสังเกต แล้วเขาก็มองเราเป็นระยะเลยอะ คือแบบหันไปกี่ครั้งก็คือคนเนี้ยแม่งมองอยู่ตลอดเวลา สักพักนางก็ไปนั่งตรงแบบพื้นอะ แบบ ห่างเราไปไม่เยอะ ทีเนี้ยสักพักเว้ย นางก็ถอดแมสแล้วก็เดินมาแบบแต่ว่านางก็ไม่ได้เข้ามาใกล้มากนะก็เขาก็แบบเหมือนพูดไม่ชัดเว้ยเขาแบบพูดไม่ชัดอะ เขาก็ถามว่าพี่ เออเหมือนแบบตรงมัสยิดเอ้ยมัสยิดอะห่างจากตรงเนี้ยไกลไหมอะไรอย่างเงี้ยกี่โลอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่า อ๋อไม่รู้อะค่ะไม่รู้ว่ากี่โลไม่แน่ใจอะไรเงี้ยนางก็บอกว่า เนี่ยรอเพื่อนมานานแล้วเพื่อนยังไม่มาสักทีเราก็แบบ ถามนู่นถามนี้ว่า อ้าวแล้วพี่แบบ มานั่งทำอะไรอะแบบนั่งรอใครอะไรเงี้ยก็เออเริ่มถามว่าพักอยู่แถวไหน นี่ก็เลยเริ่ม ไม่และเริ่มเอะใจนี่ก็แบบเขาถามพยายามถามหลายอย่างเว้ยเลยเนี่ยเขาก็ถามว่า แล้วพี่อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ นี่ก็บอกอ๋อเอาไม่แล้วเขาถามนั่งรอใคร นี่ก็บอกว่า อ๋อเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า เราต้องการเพื่อนคุยไหม พูดอย่างงี้เว้ยนี่ก็บอกว่า อ๋อไม่อะ อ๋อไม่อะนี่ก็แบบอย่างนี้เลยแล้วก็แบบพยายามตัดบทอะไรเงี้ยนางก็บอกอ้าว เออแล้วทีนี้นางก็ยังถามต่อว่าแบบ มีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่า ผมก็เอาแหละเลิกลัก นี่ก็บอกว่า อ๋อมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็เลยเหมือนพูดว่าขอไลน์ได้ไหมนี่บอกอ๋อไม่ได้แต่เขาก็พูดย้ำถามย้ำว่าขอไลน์ ID อะขอได้ไหมอะไรเงี้ย นี่บอกอ๋อไม่ได้แฟนห่วงเดี๋ยวแฟนรู้เดี๋ยวจะทะเลาะกันไม่ได้นะอะไรเงี้ย ก็ยังขอตอบบอกว่างั้นขอ Facebook แทนได้ไหมนี่บอกอ๋อไม่ได้แฟนรู้อยู่แล้วไม่เอาแบบให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มเก็บของใช่ป่ะเขาก็มาเดินผ่านหน้าเราเว้ยแบบทำเหมือนคุยโทรศัพท์อะแต่ไม่ได้ยินเสียงเขาคุยกับใครเขาจะบ้าเหมือนเขายกโทรศัพท์ขึ้นหูแล้วก็แบบมาเดินผ่านหน้าเว้ยพอเขาเดินผ่านหน้าไปทางซ้ายอะกูย้อนไปทางขวาแม่งเลยแล้วก็แบบเดินเดินคือฉันน่ะจอดรถไปตรงข้ามที่ฉันนั่งเลยเว้ยแต่ว่าฉันก็เดินไปก่อนแล้วก็แบบรีบไปตรงหาคนอะแล้วก็แบบที่เขาข้ามถนนกันก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่แบบจะมีของขายเยอะๆใช่ป่ะแล้วมันสว่างสว่างคนเดินเยอะอะไรเงี้ย มันก็เดินไปก่อนแล้วนางก็เดินย้อนกลับมาเว้ยเหมือนนางก็มองหาอะไรเงี้ย นางก็ยังมองแบบมองมาฝั่งเนี้ยฉันก็เลยแบบวุบเดินหายเข้าไปกับผู้คนแบบว่าเดินไปก่อนคือเขาอาจจะไม่ได้อยากเข้ามาทำร้ายหรืออะไรเจตนาเขาอาจจะแบบไม่ใช่ว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือการ approach เราแบบเนี้ยมันมีความเข้าใจไหมมัน อ่ามันเขาเรียกว่าอะไรคุกคามเรานิดหน่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องระวังตัวเองนะไม่ว่าจะแบบ อะไรยังไงก็ตามอะเราก็ ดูแลตัวเองไว้ก่อนเนาะยิ่งแบบถ้าใครแบบ เออไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ ดูซ้ายดูขวาให้ดี อะไรฮัลโหลทุกคนตอนนี้อยู่ที่คลองหลูดนะคะคลองหลูดคลองน้ำใสใช่ปะมันคืออันเดียวกัน
ใช่ครับ
เออนั่นแหละแล้วทีเนี้ยฉันจะพายคายักคนเดียวเว้ยเข้าไปแบบในคลองน้ำใสแต่ทีเนี้ยเขาว่าเฮ้ยไปคนเดียวเลยเหรอกลัวแบบไปติดแบบ
พี่ครับ
เขาก็แนะนำว่าไหวเหรอแต่ไปติดขอนมงขอนไม้แล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าจ้างคนพายมานะคะหลักๆคือฉันกลัวหมดแรงเว้ยขากลับอะเพราะว่ามันก็แบบ ประมาณหนึ่งอะไกลประมาณหนึ่งอะ อันนี้นะคะเป็นคนที่มาพายให้ผู้ชำนาญทาง เราติดต่อค่ะ <laughs> ถ้ากูมาคนเดียวกูติดตั้งแต่แรกค่ะ เฮ้ย
ใช่ครับกล้าคงไม่เคยไปแต่ติดต่อเลยครับ
เฮ้ยเราติดค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมตามมา
เดี๋ยวคุณน้องเขาจะช่วย แม่งอันนี้ขนาดมีผู้เชี่ยวชาญ
ครับพี่ ใช่ครับกองกลับแบบนี้ครับ มาทางนี้ติดทุกลำครับ
โอ้ย <laughs>
ติดทุกลำเลยครับมา
กรีด กรีดกรีดเรือโยก
ติดทุกลำ
ติดจริง นี่ค่ะเยเปาไม้เจ้าปัญหา
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะไม่เห็นกัน
เออไม่เห็นจริงเมื่อกี้ ถ้ากูมาคนเดียวกูติดตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณจำได้
เฮ้ยดูดิ สวยมาก มันแบบร่มรื่น
อยู่ข้างหลังอยู่ครับ
น้ำเย็นมากทุกคนน้ำเย็นมากว้าวน้ำเย็นแบบ
ถ่ายรูปอยู่
เย็นมากๆอ๋ออันนี้คือจุดที่เขาเล่นน้ำกัน นี่มีที่ให้โดดตูม อุ้ยดูสีน้ำดิ ใสแค่ไหน สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยมีปลา
เรียกว่าปลาเขือครับ
ปลาเสือปลาเสือ ดูดิอันนี้เป็นทางเล็กๆแคบๆแล้วนะ และยิ่งเข้ามาก็คือยิ่งเย็นมากอ้อยดีนะฉันมากับผู้ชำนาญทางไม่งั้นนะ เนี่ยกูไม่รอดค่ะช่องนี้ช่องแคบมะละกา
เนี่ยพี่เอามาติดตรงนี้
อุ้ย
นี่ครับตาน้ำ
เนี่ยตาน้ำ
นี่ที่น้ำผุดขึ้นมา
อ๋อนี่ไง นี่
ผุดขึ้นมาเต็มเลย
เนี่ยที่น้ำผุดๆเนี่ย
ปลาเยอะ
เขาเรียกว่าตาน้ำ ปลาเยอะด้วยแล้วเงียบมาก น้ำใสมาก เนี่ยถ้า
ใช่
น้ำออกมาจากใต้ดินก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผุดๆแบบนี้
นี่ครับอยู่ออกมาจากข้างล่าง
โอ้
เห็นว่ามีออฟฟิศเก้งออกมา
อันนี้เรากำลังกลับแล้วนะคะ ว้าว มาแล้วนะคะเหนื่อยมากขนาดแทบไม่ได้ออกแรงพายนะ ขนาดจะให้น้องพาย นี่ เราพาย จบแล้วตอนนี้เรามาถึงบ้านสวนอ่าวนางคาเฟ่นะคะ มันก็ดูว่าเหมือนคนไม่เยอะแล้วก็ดูร่มรื่นดี อันนี้คือ ภายในร้านนะคะ จะมีโซน outdoor แต่ว่าตอนนี้ร้อน เดี๋ยวค่อยเดินออกไป มีเรือเป็ดด้วยของเรามาถึงแล้วนะคะ สั่งเป็น ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือดูสิ คือมันใหญ่มากนะ ดูมือฉัน ก็มีปลาทูด้วย แล้วก็อันนี้สั่งไข่ต้มเพิ่มมานะคะ เพราะอยากกินกับน้ำพริกเนาะ น้ำพริกน้ำปลา แต่ไม่ได้จัดขนาดนั้น ไม่ได้เผ็ดนะคะ น้องข้าวและน้องปลาทู ตอนนี้ก็คือ ซื้อขนม หลังจากกินข้าวเสร็จเนาะซื้อขนมมานั่ง ชมวิวทะเลนะคะ นั่งริมหาด คือแบบนี่มันแบบบ่ายกว่าๆแล้วว่า อีก 15 นาที 20 นาทีก็ต้องกลับโรงแรม เพราะว่าเดี๋ยวรถจะมารับประมาณบ่าย 2เพื่อไปสนามบิน ไม่อยากกลับทั้งสวยทั้งสงบขนาดเนี้ยใครจะอยากกลับวะ ไม่อยากกลับอ่ะ ทำไมแบบ4 วันผ่านไปไวจัง งั้นวันนี้คงต้องจบ vlog นี้แล้วนะคะทุกคน เป็นทริปที่ดีสนุกมาก ๆ เลยเป็นการมาเที่ยว คนเดียวครั้งแรกที่แบบ ประทับใจจนแบบไม่อยากกลับอ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย